วัยรุ่นเป็นช่วงวัยที่ต้องเผชิญและเรียนรู้กับหลายสิ่งหลายอย่าง ทั้งการเรียน การเข้าสังคม กลุ่มเพื่อน และความรัก
มาน้องมา
เฮ้ยสมศรีมันไปกับผู้ชายอีกแล้ว
เออสมศรีไม่ได้ป้องกันบ้างเปล่าวะ
ถ้าเกิดมันท้องขึ้นมาจะทำยังไงเนี่ย
พี่บูมหนูท้อง
เฮ้ยท้องได้ไงวะไม่กินยาคุมไม่ใช่เหรอ
หมอคะหนูท้องได้ยังไง
ไม่ทราบว่าใช้ยาคุมแบบไหนเหรอครับ ถ้าเป็นยาคุมปกติจะมีชนิด 21 เม็ดให้กินติดต่อกันทุกวันอย่างละ 1 เม็ดตลอดจนหมดแผงแล้วค่อยหยุดพัก 1 สัปดาห์แล้วกินแผงต่อไป ส่วนยาคุมฉุกเฉินให้คนไข้กินหลังจากมีเพศสัมพันธ์ทันที หรือกินได้ไม่เกิน 3 วันถึงจะมีผลในการคุมกำเนิดนะครับ
อ้าวหนูใช้ผิดค่ะหมอ
ถ้างั้นหมอขอแสดงความยินดีด้วยครับ นี่เป็นสาเหตุที่ทำให้คุณตั้งครรภ์
เฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่รับแล้วไปแล้วเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวดิพี่บูม
เฮ้ยปล่อยปล่อยเฮ้ยปล่อย
ไปพี่บูม
ปล่อยเฮ้ยปล่อย ปล่อย ปล่อยเฮ้ย อย่าได้ไปเลย
พี่บูมอย่าทิ้งหนูไป เฮ้ยเดินไม่ดูเลยวะ
เป็นไรไหมครับ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れない。
อันเนี้ยแทนคำขอโทษนะ
หลังจากนั้นสมศรีก็ได้ตามแอบดูผู้ชายที่เธอชน และตกหลุมรักเข้าอย่างจัง
เออเรื่องผู้ชายคนนั้นอะสืบมาให้แล้วนะ
อุ้ยจริงเหรอ เป็นไงบ้างอะ
เอามาก่อน20
ขี้งกจังเลย
พี่คนนั้นเขาชื่อคุณชายชาตรีนิสัยรวยมากชอบจัดตังเป็นว่าเล่น แล้วแกจะเอายังไงกับเขาวะ
ก็ไม่เห็นต้องถามเลย คอยดูนะคุณชายชาตรีต้องเป็นของฉันให้ได้
อะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวน้ำให้ค่ะ
อ๋อขอบคุณครับ
เร็วๆนะคะหนูเมื่อยแล้ว
สมศรีไป
คุณชายชาตรีคะ นี่ลูกของเราค่ะ
ฮะอะไรนะ
วันนั้นไงคะจำได้ไหม
เดี๋ยวไม่ใช่
พ่อ พ่อจำหนูได้ไหม
เฮ้ยใครอ่ะ
คุณชายชาตรีคะทำไมคุณชายถึงไม่มีความรับผิดชอบเลยทำหนูท้องมีลูกแล้วยังไม่รับผิดชอบอีก
ใจเย็นก่อนสมศรี คุณไม่ได้ท้องกับผม เพราะวันนั้นผมใช้ถุงยาง
ถุงยางอนามัยเฮ้ย ที่ไหนวะ ถุงยางอนามัยช่วยในการคุมกำเนิดและป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ต่างๆเช่น โรคเอดส์โรคหนองในและยังมีหลายไซส์หลายขนาดให้เลือก
เฮ้ยหมอขโมยกล้วยเหรอ
คุณเข้าใจหรือยังสมศรี อย่าลืมใช้ถุงยางอนามัยกันนะครับ